อาราธนาธรรมเลยพร้อมเพรียงกันค่ะ พระมา จะโลกา ทิปติ สัมปติ กาตอัญชลีอัน นาทิวรังอายาจตา สันติทสันตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อานุกัมปิมังประชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชูริบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐวาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราชสู่ธรรมา อันรู้จริงโปรดปวงพระชานี้ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา เลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิดกราบอาราธนานิมนต์คุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นะโตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอนอบน้อมต่อพระสัทธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์ทั้งหลายผู้ปราศจากราคะปราศจากโทสะปราศจากโมหะและผู้ปฏิบัติเพื่อละราคะละโทสะละโมหะเหล่านั้นด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาส พระอาจารย์มหานพพร แล้วก็อาจารย์มหาวิษณุแล้วก็หลวงพ่อมงคลนะครับ ขอเจริญพรญาติโยม ทั้งหลาย นั่งตามสบายเด้อ มื้อนี้เขาก็รู้กันดีว่าเป็นเป็นบุญของบ้านพ่อใหญ่บวยเนาะพ่อใหญ่บุญเนาะไม่พ่อใหญ่พ่อใหญ่บัวขอไป พ่อใหญ่บัว ตาบวยบุญมากนะ ก็รู้แล้วเราว่ามื้อนี้เป็นมื้อเทศที่บ่คือได้ฟังมาเห็นบ่ เป็นการเทศแบบถามตอบนะ แต่นี่มีอาตมานี่ล่ะเป็นผู้ถามเนี่ยสมมุติจะของแล้วแบบง่ายๆล่ะ ง่ายดีผู้ถามนี่ถามเลยก็สบายเลย แต่อาจารย์เป็นตอบอาจารย์มหาวิษณุพระรุธรรมโมเป็นผู้ตอบ อาตมาก็จะเป็นผู้ถาม ปฏิถามไปเรื่อยๆล่ะมีปัญหาอยู่ ญาติโยมอาจจะเคยได้ยินแล้ว ก็ได้ยินดีว่าเป็นอย่าง นะ เป็นการสร้างสมบุญกุศล ให้แก่เจ้าของแล้วก็เพื่อจะเป็นบุญกุศล อุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปนะ วันนี้อาตมากับปาโลกซ้ำดีบ้างล่ะ อาจารย์เป็นทักทายกับญาติโยมครับอันนี้มนต์ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น แม้ทรงดับขันธปรินิพพานนานแล้ว ขอนอบน้อมพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระและคณะครูบาอาจารย์ทุกทุกทุกท่าน และขอแผ่ความปรารถนาดีไมตรีจิตไปถึงญาติโยมสาธุชนชาวบ้านหนองลุมปุ๊กและชาวบ้านใกล้เคียงทุกทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนรักษาตนอยู่เป็นสุขในกาลทุกเมื่อเถิด อาตมาภาพก็ทำหน้าที่เป็นผู้วิสัชนา ก็คือผู้ตอบคำถาม ที่ท่านอาจารย์จะได้ถามนั่นแหละ อันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติ เป็นอย่างมากที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้โอกาส ได้มาเป็นผู้ตอบคำถามในวันนี้ก็คงจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเต็มความสามารถเท่าที่สติปัญญาจะอำนวยไป ญาติโยมทั้งหลายก็ขอจง เงี่ยโสตลงตั้งใจฟังด้วยดีสุดสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีก็ย่อมจะได้ย่อมจะเกิดปัญญา เอาไปใช้ใน ชีวิตที่พวกเรากำลังดำเนินไปเนาะเป็นแสงสว่าง ในการนำทางถ้ามีแสงสว่างออกหน้าเราก็ หูตาสว่างไปด้วยถ้ามีแต่ความมืดมนอันธการ เราก็เดินทางได้ยากลำบากนะก็ขอให้ กิจกรรมวันนี้จงเป็นแสงสว่างนำทางให้ส่วนหนึ่งนะญาติโยมนะในการนำทางสำหรับญาติโยมทั้งหลายก็แล้วกันขอเจริญพร
ขอโอกาสนะครับอาจารย์จะพูดนะ เอาอีสานนี่อาจารย์ <laughs> อาจารย์ โออีสานฟังออกก็ดอกเนาะเอาเล่าอย่างนะเออ วันนี้ก็จะมีคำถามมาถาม นี่แหละนะเพื่อให้เป็นว่าการถามมันก็เป็น เป็นหนึ่งที่เห็นให้เกิดปัญญาเนาะพระพุทธเจ้าเพิ่นเอาอะไรอาจารย์ เอาตัวนี้บ่ เอาตัวนี้ล่ะเอามันเหมือนเนี่ยยังเปลี่ยนกันนี่ เพราะว่ามันมีอยู่เพิ่นบอกองสี่เนาะเพิ่นว่า กาเรนะธรรมสวนัง กาเรนะธรรมสากัจฉา กาเรนะสมโถ กาเลนะวิปัสสนานี่แหละที่เรียกว่าเนาะ การฟังธรรมตามกาล การสนทนาธรรมตามกาล การเจริญสมถะตามกาล การเจริญวิปัสสนาตามกาล กิจสี่อย่างนี้อันบุคคลปรับเปลี่ยนทำให้เป็นไปโดยชอบแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะได้ ฉะนั้นเมื่อนี้ก็เป็นการฟังธรรมแบบมีการ ถามตอบปัญหาจะเป็นหนึ่งในกิจสี่อย่างนี่คือเป็นการสนทนาธรรมเรียกว่าการเรนะธรรมสากัจฉาคือการ สนทนาธรรมตามกาลคือถูกต้องตามกาล การนี้คือเป็นการที่ญาติโยมทั้งหลาย กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วบ่มี ความกังวลอิหยังใดๆทั้งสิ้นล่ะคือว่าการที่มันพร้อมนี่นะผู้เทศน์ก็พร้อมที่จะเทศน์แล้วผู้ฟังก็พร้อมที่จะฟังแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่สมบูรณ์แล้วคือว่าถูกต้องตามกาล มันก็จังสิเป็นตาฟัง คันมันบ่ถูกต้องตามกาลมันก็ มันก็บ่สมบูรณ์ปานใดมันก็บ่เรียกว่า ให้ประโยชน์เกิดขึ้นบ่ได้เต็มที่เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบอกว่าการสนทนาธรรมตามกาลนี่ ไม่ได้ให้ประโยชน์ของการฟัง ประโยชน์ของการแสดงนี่เกิดขึ้นได้เต็มที่ได้บุญทั้งผู้เทศน์ได้บุญทั้งผู้ฟัง ผู้เทศน์ก็ได้บุญเกิดจากการแสดงธรรมผู้ฟังก็ได้บุญเกิดจากการฟังธรรมนะ ขณะพระพุทธเจ้าก็ยังตอบปัญหาเทวดา เทวดามาถามพระพุทธเจ้าว่า สิ่งใดน้อเป็นอยู่ในโลก พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าวัสโสอิสริยังโลเกอำนาจเนี่ยมันเป็นใหญ่ในโลก คำว่าอำนาจเนี่ยอำนาจอยู่กับผู้ดีมันเฮ็ดความดีได้หลายถ้าอำนาจอยู่กับคนบ่ดีมันก็เฮ็ดโทษได้หลาย อำนาจนี่มันสำคัญนะผู้ใดถืออำนาจ เป็นผู้มีธรรมะ สามารถที่จะบำบัดความทุกข์บำรุงความสุขพัฒนาให้มันมีความสุขให้มีความเจริญได้ กับปรารถนาว่าขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้นายกดีล่ะนะได้ผู้นำดีเห็นบ่ ผู้นำดีผู้ตามดีนั่นดีแน่ ผู้นำดีผู้ตามแย่พอแก้ไขผู้นำ แย่ผู้ตามดีมีแต่ภัยผู้นำแย่ผู้ตามแย่ก็ ไปบ่ได้เลยประเทศชาติเฮาจนว่า กติขอให้ เลือกเอาคนดีก็แล้วกันเนาะ ขอให้พวกเจ้ากาได้ถือคนดี ขอให้เทวดาจับมือพวกเจ้ากาเป๊ะให้ได้คนดีมาปกครองบ้านเมืองจะได้นำพาไปสู่ทิศทางที่มันดีคนดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกเนี่ย แต่ว่าคนรักษาอย่างบ่ถูกรักษาคนดี คนดีเฮ็ดหยังไม่ยังว่าสำคัญว่าคนดีจะรักษาความดี ถ้าความดีในโลกนี้หลายความสุขความสงบ มันจะเกิดขึ้นในโลกนี้หลายความวุ่นวายมันก็จะบ่มีนะอันนี้คือ อันนี้คือเสริมอย่างน้อยคือให้เฮานั่นล่ะให้เฮาเลือกเอาคนดีที่อาจารย์เพิ่นว่าล่ะก็บ่รู้ว่าสิเสริมว่าจังไดเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าไปเป็นคนดี ปีหน้าแล้วปีหน้าอีกก็ขอให้เทวดาล่ะ หรือว่าบุญเฮาทั้งหลายขอให้เป็นผู้มีบุญกาได้ถือคนดีๆมาก ปกครองบ้านเมืองมาช่วยเหลือเฮาเนาะก็เอาส่ำนี้นะครับพระอาจารย์
ครับสาธุ
เอาเอาข้อที่สองแล้วบาดเนี่ย ข้อที่สองก็ได้ถามนี่ละ ข้อที่สองก็ได้ถามอีกนะถามว่า เป็นอย่างคนทั้งหลายที่มีครอบมีครัวได้แต่งการแต่งงานแล้วเนี่ย เป็นอย่างคืออยากได้ลูก บ่คิดบ่ว่าลูกมันสิกินเหล้าเมาสุราบ่คิดบ่ว่าสินำความทุกข์ความเดือดร้อนความปวดหัวมาให้เห็นบ่โยม เพราะว่าผูกไว้ในเรือนพันธนาคารเครื่องจองจำคือเรือนนี่ เพิ่นผูกไว้บ่ให้ออกจากบ้านจากเรือนนี่ ขณะทุกข์ปานนั้นแล้ว ยังสิเอาลูกเอาเต้าไว้อยู่บ่เลยมีคำถามว่าเป็นหยังพ่อแม่จึงปรารถนาอยากได้ลูกกับพระอาจารย์ อันนี้คือคำถามข้อที่สองครับอาจารย์ครับ
มารดาและบิดา หลังจากที่ออกเหย้าออกเรือนนะโยม มีครูครองแล้วก็ธรรมดา ปรารถนาอยากที่จะหวังเห็น ลูกทั้งหลาย เช่นเดียวกับที่ญาติโยมทั้งหลาย อยากได้ลูกได้หลานนั่นแหละ โดยเฉพาะคุณยายทั้งหลายเนี่ย แม้แต่ตะบวยเองเนี่ย เออ ได้ลูกก็แล้วได้หลานมายิ่งรักใหญ่เลยนี่ ดูไปวัดพาไปด้วย ใช่ไหม คอยประคบประหงมดูแล จะไม่ใช่รักยิ่งกว่าลูกตัวเองหรอ <laughs> หลานน้อยเนี่ยใช่ไหมอืม มีความผูกพันมีความเอ็นดู ท่านบอกว่ามารดาและบิดาเนี่ย มีความหวัง อยากจะได้ บุตร ชายและบุตรสาว ถึงขั้นที่ว่า ต้องไปบนบานศาลกล่าว หรือต้องไปทำพลีกรรมร้องขอกับเทวดาทั้งหลายด้วยซ้ำไป ใช่ไหมโยมอาตมาเชื่อว่าบางคนในที่นี้ ใครที่มีลูกยากอ่ะบางทีต้องไปขอ อืมอาตมาแหละเป็นคนหนึ่งที่พ่อกับแม่เนี่ยไปขอมา เล่าให้ฟังสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะ คือโยมแม่เป็นคนที่ทำงานหนัก เพราะว่าทาง ทางอุดรเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับพวกไร่อ้อยอย่างนี้เนาะโยมเนาะ ต้องอยู่กับรถบรรทุก โยมแม่อาตมานี่ขับรถสิบล้อเป็นเนี่ย ขับรถแก่อ้อยอะโยม ในสมัยยังเป็นสาวนะ เออ ก็แต่งงานกับ โยมพ่อทีนี้ก็แท้ง พอตั้งครรภ์ขึ้นมาไม่นานก็แท้ง อาตมาน่าจะเป็นคนคนที่สี่นะมั้งที่แท้งไปอ่ะ ทีนี้ยังไงยังไงก็ไม่ได้ลูก ก็เลยพ่อก็ทำงานอยู่กรุงเทพดังนั้นแม่ก็ไป หาพ่อที่กรุงเทพก็เลย ไปวัดพระแก้ว อันนี้ท่านเล่าให้ฟังนะโยมนะ ไปขอกับ พระแก้วมรกตที่อยู่ในวัดพระแก้วนะ บอกว่าเออถ้ายังไงขอให้ มี ลูกชายมาอยู่ด้วยน้อยอยากจะได้ลูกก็บนบานศาลกล่าวไว้ถ้าเกิดได้แล้วก็จะจะมาแก้บนแก้เนี่ยเห็นไหมก็ขอแบบนี้ เออก็ได้จริงนะนี่ได้อาตมามาได้ไง <laughs> นั่งในปัจจุบันเนี่ยไปขอมา
ขอที่วัดไม่
เออไปขอที่วัดมาก็เลยได้ลูกมาเป็นพระหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้ คือมารดาและบิดานี่หวังโยม หวัง หวังเหตุห้าประการเนี่ยจึง ยอมที่จะบนบานศาลกล่าวยอมที่จะไปทำพลีกรรม กับเจ้าที่หรือว่ารุกขเทวดาต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะได้ นะลูกชายลูกสาวหวังห้าอย่างนะ หนึ่งท่านบอกว่าหวังให้ลูก ที่เราคลอดออกมาแล้วเนี่ยดูแลเรา เมื่อยามที่เราแก่เฒ่า หวังไหมนั่งในที่นี้ เออยามที่เรา แก่ชราวัยไปแล้วมือเท้าเรี่ยวแรงเนี่ยดูคุณยายเนี่ยเห็นไหมเรี่ยวแรงสายตาหู เริ่มจะ แก่ลงไปเรื่อยๆเสื่อมลงไปเรื่อยๆก็หวังให้ลูกหลาน มาดูแลยามแก่เฒ่าเนาะสอง หวังจะให้ลูกที่เราคลอดออกมาเนี่ย ได้ทำกิจการการงานของเรา ให้ดำเนินต่อไปโยม สาม หวังจะให้ลูกที่เราคลอดออกมาเนี่ยช่วยดำรงวงศกุล ไม่อยากให้นามสกุลเนี่ยตระกูลที่เราสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนี่ย มันเสื่อมมันขาดสูญไปอยู่ จะสังเกตได้บางตระกูลเนี่ยไม่มีลูก ต้องไปขอ ลูกคนอื่นมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมโยมเคยได้ยินไหมลูกบุญธรรม เออนั่นแหละหวังว่าจะให้ลูกบุญธรรมเนี่ยสืบดำรงวงศกุลต่อไป เห็นไหม อย่างที่สี่ หวัง อะไรนะ อาจารย์หนึ่ง เอาใหม่นะทวนใหม่ หนึ่งหวังจะให้ ลูก ที่เราคลอดออกมาแล้วเนี่ยเลี้ยงเราเมื่อยามแก่เฒ่า สองหวังให้ลูกช่วยทำกิจการงาน ของเราให้ดำรงต่อไป สาม หวังให้ลูกสืบทอดวงตระกูล สี่หวังที่จะมอบทรัพย์มรดกให้เขา ห้า หวังที่จะ ให้ลูก ได้ทำบุญอุทิศให้ เมื่อยามที่เราได้ล้มหายตายจากไป โดยสี่ข้อแรกเนี่ยหวังเมื่อตอนที่ เรายังมีชีวิตอยู่ ส่วนข้อห้าข้อสุดท้ายเนี่ย หวังให้ลูกทำเมื่อยามเราสิ้นใจไปแล้วนี่ไงเหมือนกับงานนี้ไง งานที่ทำให้ คุณยายเหมือนเนี่ยบุญมากนี่ไงโยม วันนี้ท่านจากไปแล้ว แต่ลูกหลานทั้งหลายก็ยัง ระลึกถึงอุปการะที่คุณยายเหมือนได้เคยสร้างแก่พวกเรามา นี่แหละท่านหวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อเราล้มหายตายจากไปแล้ว ลูกเราเนี่ยจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เรา เพราะฉะนั้นลูกทั้งหลายจึง จึงนึกถึงอุปการะเช่นนี้ได้พระอาจารย์จึงต้องมีงานที่เรากำลังมาแสดงธรรมในวันนี้แหละและมารดาและบิดาก็หวังด้วยเหตุห้าอย่างนี้แหละจึงปรารถนาที่อยากจะมีลูกอยากจะมีหลานครับพระอาจารย์
ครับผม จำได้บ่ล่ะยาย ไม่มีอะไร เป็นยังเจ้าคืออยากมีลูก ลูกจะมีเจ้าคน สามคนเพิ่นเฮ็ดหน้าที่ทั้งหาอย่างที่บอกมาอยู่บ่ เดี๋ยวทั้งขอหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะขอเจ้าว่าท่านตายอ่ะ <laughs> แล้วว่าขอที่ขอที่หนึ่งถึงขอที่สี่ก็ถามพระอาจารย์ เพิ่นบอกว่าก็คือหวังให้ลูกเนี่ยมาซอยเลี้ยงอะไร เขาสิเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงเขาก็หวังไว้ก่อนล่ะแม่นบ่โยมความหวังของพ่อของแม่ที่อาจารย์เพิ่นว่าเฒ่าแก่มาแล้วก็บ่ไหวเด้ก็ต้องอาศัยลูกมาเลี้ยง บ่คือข่าวที่พระอาจารย์เพิ่นเล่าให้ฟังเด้ มีหนึ่งเราบอกว่ากูบ่อยากได้ลูกแล้วก็ได้ยินข่าวว่า เราถือมีดไปสองดวงบ่ล่ะ เพราะว่าลูกเรา ทะเลาะกันตีกันนี่โอ้เป็นความทุกข์ของพ่อของแม่อย่าเห็นเด้ออย่ามีเด้อน้องน้องปลูกเด้อ ให้มีเจ้าหมู่เอื้อนบ่ให้มีเจ้านอกโลกอย่ามีไม่ดีนะ อันนี้โอ้ยกูบ่อยากได้ลูกแล้วเราบอกว่าสาธุเด้อเทวดาเกิดชาติหน้านี่ขอให้มี ผู้เดียวโคโลเลยบ่ต้องมีลูกแล้วว่ะเอออันนี้คือความหมายว่า บ่อยากได้ลูกว่าได้ลูกบ่ดี